ไอ้หนุ่ยเครียดอะไรมาวะ
ทะเลาะกับเบลยี
ทะเลาะอะไรกันอีก
เลยแดมแดมตอนนี้ว่ามึงเล่นแดมใจเอาใจ
เอ้ยจะไอ้นุกใจดีเว้ยตอนนี้เล่นแดม
ตอนนี้มึงเล่นแดมเลยเนี่ย
ผมรีบกดเลย
ไล่ค่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก๊งให้
เอาละไอ้แคนเล่นเล่นอาริเซียอีกกูต้องแทงปะเนี่ย
เออให้ให้เยี่ยนเหมือนเหล็กก็ได้เฮีย
เฮ้ยจะดีเหรอ
เออตาตาเวิร์มรุยมาฝั่งนั้นด้วยเฮีย
เออเห็นแล้วแต่มันจะดีเหรอ
ช้างมันสัตว์กินเลือด
ผมไม่เอาช้างอะช้างเบื่อ
เออเนี่ยมึงเอาเอามาการเผื่อเลทไว้
เอาอะไรแฮมแฮมเมอร์หรือแรมเพจแฮมเมอร์หรือแรมเพจ
แฮมก็ได้เอามาการเผื่อเลทเผื่อยิ่งไม่เกิด
โอ้นายฮาวะ
ไอ้สัตว์กำลังจะเล่น
อือหือ คิดดีแล้วเหรอฝากความหวังไว้ที่หนุ่ยเนี่ย
เอออาจจะลมเสียมาอาจจะตึงอาจจะตึง
อ๋ออาจจะแบบชุนชุนเฉียวแล้วใส่อารมณ์ใส่คีปใส่ฮีโร่อะไรอย่างงี้
เออจะตึงมา
อ๋อ อ๋อเขาท่าเขาท่า
เฮ้ยมึงไม่พูดไหนเหยิน
ไปว่าไงวะ กูไปไหนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
กูไปไหนดี
ไปกลางดิ
ล่างนะ
หนุ่ยมึงกลางได้ปะล่ะ
อ่าไอ้เหี้ยกลางไอ้การไป
ไม่มึงกลางก็ได้หนุ่ยมึงกลางดีกว่า
อ๋อเหรอแล้วกลางมันต้องออกอะไรวะ
หรือมึงจะเข้าป่า
ถือต้นไม้มาอีกต้นหนึ่งไงหน่วยแล้วก็ไปกลาง
เออเข้าป่าก็ได้ว่า
ต้นไม้ต้นไม้
ไอ้หนุ่ยไปกลางไปหนุ่ยไปกลางไป
ต้นไม้เกาะไม่เอานะ ไอ้เหี้ย
ใจเย็นนะเว้ย
เอาเลือดแดงขวดนึง เซฟเซฟ
กูเข้าใจ
เออเนี่ย
กูเข้าใจว่ามึงเครียดนะเว้ยหนุ่ยแต่มึงอย่าเพิ่งทำอะไรต้นไม้นะเว้ยมึงรอกันใจเย็น
หนุ่ยไม่เอานะปลาหมึกกับเนื้อหมูก็ไม่เอานะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่อย่างนั้นหรอวะ
ตูดแมวไม่เอานะเหมือนเมื่อเย็นไม่เอานะ คนเหี้ยจะตูดแมวแทนมึงดูเพื่อนกูเจ๋งอะไรจะตูดแมว
ไอ้เหี้ยพ่อกูสิ ไม่เว้ยคือประเด็นคือเมื่อกี้กูเล่นอยู่แล้วคือโทรศัพท์มาไปทางไปเหี้ยไปทางไปทางแล้วแบบนะ รู้อยู่ว่ายังไงเหี้ยกูเลยนะ
ไอ้หนุ่ยบอกให้เกมเกมนั้นมึงทำเรื่องไว้มึงรู้ตัวปะเนี่ย
จริงเหรอทำไมว่าทำดีไว้เหรอ
โหเละเทะสัส
มึงมึงเอาไอ้ไอ้ใครก็ไม่รู้มา
เออ
มึงรู้ไหมว่ามันแย่แค่ไหน
ไม่กล้าเลย
ทำไมวะมันแย่มากเหรอกูไม่ได้เอามาเหี้ยมันแอดมึงไว้เอ้ยไหนฮาวกลางวะ
มาก
ก็เล่นแต่
เออสบาย
จะเล่นสเกลก็เล่นแต่สเกลอยู่นั่นไหนเฮียไม่ได้ดูตัวอื่นเลย
เล่นก็ไม่เล่นดีด้วย
เนี่ยกดมัน
สบาย
ไปตรงไหนอ่ะ โอ้โหสองตัวเลยเนี่ย
เวลสามได้หมดอ่ะ โหสบาย เอาต้องเอาเพปอ่ะ
เลือดพร้อมมานาพร้อมเนี่ย มีเติมมีกูมี refill
ดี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  โอ้ออกของมาอีกก็นิ่มดิ เออ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงเอาเลย
เออ เสียบได้ไหม
เนี่ย
เสียบเสียบเสียบ
ตันเลย
เอา เออ
เนี่ย
นะเฮ้ยโอ้ยืนให้มันตีด้วยเท่เท่เท่
เฮีย เอาหลังกูเสียบก่อนแล้วกัน ได้ไม่งง
โอเคโอเคโอเค มาวานุกยังไงดี
มามามาเถอะมาเถอะกลัวที่ไหนอ่ะตันได้อีกทีดิกูว่ามึงต้องตันก่อนว่ะ
ได้ได้ ได้ได้
รู้สึกมันแปลกๆไงไม่รู้เฮียกูตันก่อน มันเดินไม่ค่อยทัน
เฮ้ยมันเอาว่ะมันเอาว่ะ
เลย เลย
วนหายหมดวนหายหมด
ไอ้กลางหนึ่งกลางหนึ่งนะฮะ
สวย
จะหกแล้ว
เลเวนอร์กับไอ้เฮียนี่หาย เจ็บโซ
เฮ้ยนุกใจเย็นนุกใจเย็น
เฮ้ยในฮาวหกแล้วในฮาวหกแล้วในฮาวหกแล้ว
เออ
ไปบนไปบน
รอรอรอ
ไปบนด้วยไปบน
นุกนุกถอยนุกถอยถอยมาก่อน มึงรอมารอมา
มาแล้วเนี่ยเอาดิเอาเลย
เออ
เฮ้ยในฮาวไปล่างในฮาวไปล่าง
ขอ
ไอสัตว์ไม้มึงเยอะมาก
เนี่ยเนี่ยสวนเลยวะ
ไอสัตว์ตัวป้อ
อ๋อ
ปลอม แน่จริง
เป็นตัวจริงว่ะ เอาดิเอาดิเอาเลยเนี่ยตันดิ
ล็อกด้วยสัตว์
เอาเลย
ในป่าในป่าในฮาว
โอ้ยวิ่งมาตันเนี่ยจัดเป็นเป็น
ไปมาซ้อนต่อเลยไอ้เหี้ยยังไงวะเนี่ย
พร้อมเลย
ไม่มีดัดว่ะ
กูมี
กด
เฮ้ยเนี่ยเราเป็นนอ
เฮ้ย บอมไอแดง
โอ้โหเย็ด
โอ้ย
โดนซ้ำ
แม่
เหี้ย
แล้ว
โดนชาร์จ
เต็มที่เลยว่ะ หลังหลังหลัง
แม่งอยู่ในชาร์จชาร์จชาร์จ
หลังเข้าอ่ะ
เมาเมาเพเปอร์หน่อย
เชี่ย
สัตว์เมื่อกี้จะกัดอดกัดเลยแม่งโดนชาร์จ
ตามตามตาม
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
มีหวัดฟ้าวะ
นี่จะดัดว่ะ
แก้หวัด เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ตายเหรอวะ เชี่ยไม่ได้ห่างไม่ตายได้ไงวะ
โอ้โห
กูยังไม่ทันมาเลยฮะ
ต้องใครตามมัน โหเฮียงไปลึกเลยวะ
ไม่ไม่เฮดเข้าไปไง
ยังมาไม่ถึงเลย
นึกว่าตีเดียวตายมันไม่ตาย
ยังมีบิง
ยังไม่ได้เลย
เราไปนอน
เอาได้ก็เอาอ่ะ
รอรอลงลงน้ำ
กูแถวหลังเลยสัตว์
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
แม่ง
มันตีหวาดิตี
หวัดเกาหวัดเกา
วาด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 
หวาดิ อีเหี้ยตัวไทโลตีหวาดิตัวที่ไกล
ไม่ต้องตีละ
เนี่ย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไว้
เฮียแคนได้
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
อะไรวะอะไรยอมแพ้ยอมแพ้วะ
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเข้าแล้วป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เดี๋ยวจบตอนนี้ก็เลิกแล้ว
เฮียความแตกเชื่อ
กูมีไซโคนอย่างเดียวเนี่ย
ลงใช้คนดิตัวเอง
เออไซโคนตัวเองได้ใช่ปะ
ไม่มากินไซโคนวะ
กูไซโคนไอ้
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
เกาเหรอ
ตัวหนึ่งอะ
แคนไซโคนตะเกาใช่ไหม
เออเออเออ
ชาร์จเลยสัตว์
จริงๆกูจะลองไซโคนโซไง
ถ้ามึงไม่ไซโคนมันก็ตายไปนานเลย
โอ้โห กูก็นึกว่าทีมมันช่วย
กูจะไซโคนโซไง แต่กูไม่รู้ว่ากดไปแล้ว
เออกูไม่รู้ว่าอีกฝั่งช่วยมันนี่ เง
เฮียเอาใหม่เอาใหม่
สวยแล้ว บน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 
กูจะเน้นไซโคโซ
ใช่ไหมเฮียไปช่วย
ไม่ทันละ
ใครมามันสวนมาดิ
โซโซ
เลย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อันตรงอันตีมีก็ใช้ไปเลย โอโอ
โอ้โหเยอะแม่เลยบวกเนี่ยเราไปนอนเลย
ไอ้เหี้ยเกาแม่งซูม
ไอ้สัตว์ตายหมดเลยเหรอวะ
เฮ้ยข้างหลัง
ไปหลังกูโดน
ไอ้หนุ่ยไปไหนอะ ตายอีกแล้ว
ตายโดนสเกล
ไอ้เหี้ยหนุ่ยสเกาเหี้ยโดนเราเป็นน้อง
โอ้หนุ่ย
มึงกัดไม่ทันอ่ะ เหี้ยแคนเอาแล้วเหี้ยแคนเริ่มยิงฟรีแล้ว
ไหนวะ ไหนห่าว ไอ้สัส
พอจบ
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
กูกูว่ากูไม่ต้องทำอะไรแล้วกูฟาร์มเรื่อยๆนะ
บนเถอะ หนุ่ยไม่ได้มึงฟังไม่เลยไม่ได้ตัวมึงอะ
ไร้ค่าหนุ่ยมึงอ่ะ
ไอ้สัสยังฆ่าไปสอง
ไอ้เหี้ยเนี่ยเหี้ยตายก่อนตลอดไอ้สัส
คือมึงมึงเข้าออกไม่เป็นอะหนุ่ย
ไอ้เหี้ยเปิดไปปุ๊บตายตลอด ไม่กูไป โดนชาร์จ เฮ้ยมีตัวหนึ่งเว้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งสองตัว
การอะไรเหี้ย น่ามีเกา
กูว่าเกาชัวร์ดัดเปล่า
มีดัดมีดัดกูมีดัด
กูว่ามี
รอกูแป๊บนึงได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามามา
ไม่รอแล้ว
เฮ้ยวาดวาด
นี่ไงมาแล้ว
เพชรมาแล้ว
เพชรเพชร
ไปข้างล่างตัวเลย
กลางก่อนดิ
เฮ้ยไพโลกูโดนว่ะไพโลกูโดนว่ะ
ช่วยล่างก่อนช่วยล่างก่อน
ไอเชียไม่ทันว่ะ
เอาว่าแค่
ไพโลแม่งวิ่งหนีไปแต่กู
เอาเอาเอา หูอึดจังวะ เออ
โอ้โหยังไง
กูต้องสาบแล้วแหละ
โอ้มันอึดจังวะ
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
เย้เฮียปวดมึงมึงโดนมึงเป็นเจ้าชีวิตนะวะเฮ้ย เอออย่างนั้น
รอแคปรอแคปอ้าวเฮียกูกำลังซื้อ
อ่า พอ
บี เค บี เลย
ตามไปตามไป โอ้โห
นี่บ้าหรือเปล่า
โอ้โหไอ้เหี้ยมานาหมด
แรงสัส
ไอโลอยู่ปะวะ
นุยนุยนุย
เออ
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ควยแฮกแมปเนี่ยกูอะ
ไอ้เหี้ยได้บิงแล้วเว้ย
นี่อยู่ดีกดเล่นเฉย
กดเหมือนรู้เลย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Hey, dude.
โอ้ยมันรวยทัดนี่นะวะ
ของมีติดตัว
มีทุกคนนะมั้ง
เนี่ยเนี่ยเฮ้ย
โห
เห็นป่ะเห็นโซ่ป่ะ
แล้วแทนเพิ่งอยู่เนี่ยตีตีธรรมดาเลย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยักลูก
ตอนหนีเฉย
ไอเชี่ยลึกสัตว์อะ ยอมปะ
เฮ้ย
มึงไป
เฮ้ยหนุ่ย
อ่า
หนุ่ยตีเวว่ะ
รีบขึ้นรีบขึ้น
เฮ้ย
สบายแล้วกู
โดนซ้ำแล้วข้าบอกเองแล้ว
อ้าวมึงสบายเฮียจบเกมแล้ว
เนอะ
นั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด
เลิกเลิกเลิก